สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมอ่ะสำหรับในคลิปนี้นะครับเอาสิไปที่เลขล่างนะครับเนาะเอาเลขล่างในชุดนี้นะครับผมเราจะไปที่ดับ สิบหน่วยล่าง ดับสิบหน่วยล่างเนาะนะครับ เอานะครับผมจะออกมาเป็นในรูปแบบใดดับสิบหน่วยล่างนะครับในการดับของเลขหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับเดี๋ยวเราสิไปที่หลักสิบก่อนนะครับดับหลักสิบนะครับล่างนะครับเนาะนะครับ ดับหลักสิบล่างนะครับตัวสีแดงๆนี้ก็คือเลขดับนะครับ ก็คือตัวที่ไม่มานั่นเองนะครับนะครับ ก็คือตัวสีแดงนะครับเนาะนะครับ ตัวสีแดงนี่ก็คือการประมวลผลจากตัวนี้เราจะเรียงแต้มไปทั้งหมดเก้าตัว จะไม่มีอยู่หนึ่งตัวนะครับตัวนี้นะครับจะไม่มีอยู่หนึ่งตัวก็คือตัวสุดท้ายจากตัวนี้นะครับต่อจากตัวสุดท้ายนี้ก็คือเป็นตัวที่ไม่มาเลยก็คือเลขดับเนาะนะครับ ในชุดนี้นะครับเนาะมันสิมีเลขอยู่เก้าตัวนะครับ เก้าตัวนี้ถ้าเอาไปเทียบชนกันมันสิเป็นแนวใด เดี๋ยวเป็นแนวไหนเนาะนะครับ มันก็จะชนกันหลายตัวอยู่นะครับสำหรับเลขตัวนี้นะครับ ก็คือมันก็จะเป็นตัวสุดท้ายเนี่ยมันจะโบมาเนาะนะครับการประมวลผลกันแบบนี้เนาะการดับของตัวเลขนะครับในสูตรที่หนึ่งนะครับก็คือดับแบบนี้นะครับการประมวลผลตามนี้นะครับตามที่เฮามาร์กไว้นี่เนาะนะครับแล้วก็นะครับเนาะ เดินแบบนี้เนาะเดินแบบนี้นะครับ การเดินของตัวเลขนะครับก็จะเดินแบบนี้ นะครับ ก็จะไม่มานะครับในหลักสิบนะครับ นี่ก็คือตัวเด่นนะครับถ้าตัวเด่นจะไม่มีอยู่หนึ่งตัวในนี้นะครับเนาะ ตัวที่ไม่มีก็คือเป็นตัวที่ดับนะครับ ในสูตรที่หนึ่งคือหลักสิบนะครับดับหลักสิบนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับเนาะนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ต่อมาจนถึงงวดนะครับ เลขสูตรนี่เดินค่อนข้างที่สีเง่านะครับ เนี่ยครับก็ยี่สิบห้างวดแล้วนะยี่สิบห้างวดแล้วก็เดินต่อเนื่องนะครับ เดินต่อแบบนี้เนาะนะครับ เดินต่อแบบนี้เลยนะครับ เดินมานะครับก็จะ ไม่มาในหลักสิบนี่ละนะครับไม่มาในหลักสิบ นี่นะครับ ครับแล้วก็จนมามาหอดงวด นะครับ ห้าสิบแล้วนะครับงวดห้าสิบนะตัวนี้จะเป็นการโตที่ตำแหน่งประมวลผลแล้วครับตอนนี้เนาะตัวนี้เป็นผลลัพธ์นะครับเนี่ยก็ตัวดับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวดับอยู่ตรงนี้นะครับดับหลักสิบ ล่างนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับนะ ในงวดที่ผ่านมานี่ดับไปที่เลขแปดเลยนะครับนะดับแปดเลย นะครับแล้วก็มาที่เลขเจ็ด อ่าโอเคนะครับ มาที่เลขเจ็ด ตัวนี้ มาที่เลขเจ็ดเนาะนะครับ มาเลขเจ็ดตัวนี้ ตัวดับคือแปดนะครับงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วนะครับผมดับไปที่เลขห้าในหลักสิบนะครับหลักสิบล่างสูตรที่หนึ่งดับห้านะครับ ดับห้านะครับสิบล่างสูตรที่หนึ่งดับไปที่เลขห้านะครับ สิบล่างสุดที่หนึ่งดับห้านะครับ อ่านะครับต่อไป นะครับ ดับสิบล่างสูตรที่สอง นะครับในดับสิบล่างสูตรที่สองนะครับ ในสูตรที่สองนี้นะครับเนาะก็ นะครับเดินเง่าเข้ากันนะครับ ดับสิบล่างในสูตรที่สอง การประมวลผลตามตำแหน่งที่เขามาร์กไว้นี่เนาะนะครับ แล้วก็ดับแบบนี้นะครับเนาะก็คือจะไม่มาในหลักสิบตัวนี้ก็เดินไปเก้าตัวกันนะครับเดินไป เดินไปเก้าตัวแต่นะครับมันจะมีข้ามอยู่ก็คือ ตำแหน่งที่สามนี่จะบวกสองนะครับก็คือตำแหน่งที่สามนี่จะเป็นตัวดับนะครับ หกตัวนี้เนาะสี่หกนะครับตำแหน่งที่สามนะครับ สามสี่หกเลยนะครับตัวที่ไม่มีคือห้านะครับอยู่ในนี้ นะครับ ตัวที่ไม่มีก็คือตัวสีแดงเลขอยู่ในนี้จะเป็นเลขเก้าตัวนะครับ ตัวที่ไม่มีเป็นตัวที่ดับนะครับก็เดินแบบนี้นะครับ ในสูตรที่สองนะครับหลักสิบนะครับ เดินแบบนี้นะครับเนาะหลักสิบ เดินนะครับ ต่อเนื่องมาเลยนะครับเนาะเดินต่อเนื่องยาวมายาวมายาวมานะครับ นะครับ ก็มีสะดุดหนึ่งงวดนะครับ งวดที่สี่สิบสามนะครับ เป็นการสะดุดงวดที่หนึ่งคืองวดที่สี่สิบสามนะครับ นะครับเนาะแล้วก็เดินต่อมานะครับจนว่าฮอดงวดล่าสุดนี้เป็น เลขชุดนี้ก็เดินยาวนะครับถึงนะครับ นี่นะครับการเดินของตัวเลขเนาะนะครับมาเอาลงอีกเนี่ยมันไงนะครับก็จะเดินนะครับเดินแบบนี้เนาะ แล้วก็นะครับมีสะดุดงวดที่สองคืองวดที่ห้าสิบหกนะครับ งวดที่ห้าสิบหก สะดุดเป็นงวดที่สองนะครับ แล้วก็เดินต่อนะครับ มาฮอนงวดล่าสุดนี่นะครับดับไปที่เลขหกนะครับ ดับไปที่เลขหกเลขเจ็ดมานะครับ เจ็ดมาตัวนี้นะครับก็คือตัวที่สามนะครับหนึ่ง <coughs> หนึ่งสองตัวที่สามนี่ สี่ห้าแล้วก็หกนะครับดับหกเลยนะครับในตัวนี้ ในวันนี้นะครับดับหนึ่งนะครับดับหนึ่งนะครับดับหนึ่ง เอาดับหนึ่งนะครับ ดับไปที่เลขหนึ่งนะครับสูตรที่สองเนาะ ต่อไปนะครับ สูตรที่สามนะครับ นี่ก็คือสูตรที่สามนะครับนี่ก็คือ การประมวลผลของเราเป็นแบบนี้นะครับเนาะก็ตามที่ตำแหน่งที่มาร์กไว้นี่ก็จะดับในหลักสิบเพื่อนนะครับ ดับยาวนะครับเนาะ ในสูตรที่สามก็ดับยาวนะครับดับสิบล่างนะครับ ดับมาถึงนะครับ สามสิบ สี่งวด สามสิบสามงวดเนาะ งวดที่ผ่านมานี่ดับไปที่เลขศูนย์นะครับดับศูนย์ เลขเจ็ดมานะครับงวดนี้ดับสี่นะครับหลักสิบดับสี่นะครับ หลักสิบล่างดับสี่นะครับ ดับสี่นะครับหลักสิบ เอาละนะครับเนาะ สิบล่างดับสี่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเด่นสี่สี่ก็ต้องไปอยู่หลักหน่วยนะครับเนาะ สี่ต้องไปอยู่หลักหน่วย ต่อไปนะครับ มีสามสูตร ต่อไปหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยไปหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนี้นะครับก็ดับหนึ่งตัวขึ้นกันนะครับดับหนึ่งตัว เดินยาวขึ้นกันนะครับนะ เดินยาวขึ้นกัน ดับหลักหน่วยล่างนะครับนะครับ ดับถึงห้าสิบสามงวดนะครับสูตรนี้นะครับ ดับยาวเลยนะครับในสูตรนี้ดับยาวไม่มาเลยนะครับในหลักหน่วยนะครับตัวสีแดงๆก็คือตัวที่ดับนะครับ ในหลักหน่วยก็จะไม่มานะครับไม่มาในหลักหน่วยเลยตัวสีแดงนะครับเนาะเอามีหนึ่งงวดนะครับงวดที่สี่สิบห้านะครับสะดุดหนึ่งงวดแล้วก็เดินต่อครับ นี่แล้วก็เดินต่อมาจนถึงงวดล่าสุดนี้นะครับนะ งวดล่าสุดนี้ดับไปที่เลขแปด เลขเจ็ดมานะครับเจ็ดมาเนาะ ในหลักหน่วยนะครับงวดนี้ดับแปดเอานะครับในสูตรที่หนึ่งนะครับดับแปดสูตรหลักหน่วยนะครับดับแปด ต่อไปสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองนะครับเนาะ สูตรที่สองนี้ก็ดับหนึ่งตัวกันนะครับการประมวลผลเอามาไปถึงๆเนาะ ครับเดินแบบนี้นะครับในสูตรที่สองก็เดินยาวนะครับ ดับหลักหน่วยล่างนะครับ นะครับ มาแบบนี้นะครับ แล้วก็เดินยาวนะครับเนาะในหลักหน่วยตัวนี้ เดินยาวนะครับไม่มีสะดุดเลย นะครับ ตัวดับนะครับ ดับหลักหน่วยนะนะครับ เดินแบบนี้เนาะนะครับยาวมานะครับ เดินยาวไปเลยนะครับไม่มีสะดุดเลยนะครับ นะครับในหลักหน่วยจนว่ามาหอดงวดล่าสุดอ้าวงวดนี้ในสูตรนี้นะครับก็มีสะดุดหนึ่งงวดเนาะสะดุดหนึ่งงวดก็คืองวดนี้นะงวดที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ นะครับงวดที่ห้าสิบเอ็ดสะดุดนะครับสามหกเนาะแล้วก็เดินต่อ เดินต่อนะครับยาวนะครับยาวไปยาวไปนะครับงวดล่าสุดนี้ดับไปที่เลขสองนะครับดับที่เลขสองนะครับเลขเจ็ดมางวดนี้ดับเก้านะครับสูตรที่สองดับเก้าในหลักหน่วยนะครับ นะครับต่อไปสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามนี้นะครับเป็นสูตรที่สะดุดเยอะเลยนะครับนะ สะดุดเยอะเลยนะครับสูตรที่สาม นะครับ สูตรที่สามนะครับนี่นะครับเนาะก็สูตรที่สาม ก็ตอนแรกนี่ก็เดินดีนะครับเดินยาวเลยนะครับ เดินยาวมานะครับจะไปสะดุดตรงงวดไหนนะครับ งวดที่นะครับ นะมาถึงนะครับงวดที่ยี่สิบห้าก็ยังเดินต่อนะครับเดินต่อยังไม่มีสะดุดนะครับ เดินมาถึงยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าแล้วก็เดินมาถึงที่สี่สิบเจ็ดนะครับ สี่สิบเจ็ดก็ยังไม่สะดุดนะครับเอาต่อไปต่อนะครับเนาะไปต่อ แล้วก็มาถึงสี่สิบแปดนะครับสี่สิบแปด สี่สิบเก้ามาสะดุดงวดที่ห้าสิบสามนะครับ หนึ่งงวดนะครับสะดุดหนึ่งงวดห้าสิบสามแล้วก็ห้าสิบสี่ก็สะดุดต่อเนื่องนะครับ สะดุดต่อเนื่องกันเลยนะครับสองงวดแล้วก็เดินต่อนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเนาะอ้าวเลขมันเข้าเยอะกว่านะครับ แล้วก็มาที่งวดที่หกสิบนะครับก็สะดุดแล้วก็เดินต่อมาอีกนะครับเนาะเดินต่อมาอีกงวดที่ผ่านมานี่ดับไปที่เลขหกอ่าเลขเจ็ดมางวดนี้ดับหนึ่งนะดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งแล้วก็ติดไปทางหลักสิบหลักหน่วย หนึ่ง นะครับ ต่อไปนะครับสูตรที่สามแล้วก็จะเป็นสูตรที่สี่นะครับ สูตรที่สี่เนาะไปสูตรที่สี่นะครับ สูตรที่สี่นะครับเนาะสูตรนี้เดินยาวไม่มีสะดุดเลยสูตรที่สี่นะครับ เดินยาวนะครับไม่มีสะดุดเลยนะครับ เลขในหลักสิบในหลักหน่วยชุดนี้นะครับมีอยู่ทั้งหมดสี่สิบสี่งวดนะครับสี่สิบสามงวดงวดต่อไปเป็นงวดที่สี่สิบสี่เดินยาวต่อเนื่องมีสะดุดหนึ่งงวดอ่ามีสะดุดหนึ่งงวด งวดที่สามสิบหกนะครับสะดุดงวดที่สามสิบหกแล้วก็ งวดล่าสุดนี่ดับไปที่เลขสามเลขเจ็ดมางวดนี้ดับห้านะครับ ดับห้านะครับ อ่าเลขหลักหลักหน่วยดับห้านะครับ นะครับ นี่นะครับเนาะ ในเลขดับนะครับมีทั้งหมดสี่สูตร ในหลักหน่วยนะครับดับไปที่ห้าหนึ่งสี่แปดเก้าหนึ่งห้านะครับในหลักสิบหลักหน่วยเนาะนะครับ ถ้าเอามาเทียบใส่ครับในหลักสิบหลักหน่วยของเฮานะครับ นะครับถ้าเอามาเทียบกับตัวนี้นะครับ หลักสิบนะครับไปที่ห้าหนึ่งสี่นะครับห้า หนึ่งแล้วก็สี่ นะครับ ห้าหนึ่งสี่ก็ติดสี่นะครับตัวนี้นะครับเหลือหกแปดเก้านะครับ หลักหน่วยก็แปดเก้าหนึ่งห้านะครับแปด เก้าหนึ่ง ห้านะครับ ก็ติดไปที่เลขแปดเลขเก้านะครับ เหลือสามตัวนะครับก็เหลือสองหกสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นหลักหน่วยต้องอยู่หลักเลขสี่เลขสี่ต้องอยู่หลักหน่วยนะครับเลขสี่อยู่หลักหน่วย นะครับก็จะเป็น หก สองหกหกหกสี่ แปดสองแปดหกแปดสี่เก้าสองเก้าหกเก้าสี่ นะครับในชุดดับชุดนี้นะครับ นะครับเนาะ ก็จะนะครับในชุดนี้ นะครับตัวดับเนาะตัวดับครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ในชุดดับนะครับแต่ว่าถ้าเอาเลข ทั้งหมดเนี่ยเอามารวมกันนะครับเอามารวมกัน มันก็จะชนกันไปหลายตัวอยู่นะครับ ก็จะไม่มีอยู่ถึงเจ็ดตัวนะครับตัวนี้หกตัวตัวนี้เจ็ดตัว ตัวที่ไม่ติดนะครับก็จะมีนะครับ ศูนย์ สอง สาม หก เจ็ด แปด เก้า นี่คือตัวไม่ติดนะครับในหลักหน่วยก็จะเป็น ศูนย์ สอง สาม สี่ หก เจ็ด นะครับมีหกตัวนะครับในหลักหน่วยตัวที่ไม่ติดนะครับ อันนี้ตัวที่ไม่ติดในหลักสิบหลักหน่วยนะครับไม่ติดดับนะครับเนาะ ตัวนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดหกสี่สิบสองสี่สิบสองคู่นะครับ สี่สิบสองคู่นะครับที่ถ้าจับคู่กันนะครับถ้าจับคู่กันจะได้สี่สิบสองคู่นะครับ เอานะครับนี่ก็คือดับหลักสิบล่างนะครับแล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับ อันนี้ก็ตัวที่ไม่ติดดับเนาะแต่ว่าเลขนี้ของเรามันเด่นมาที่หก แปดเก้าสี่ ในหลักสิบ หลักหน่วยไปที่แปดเก้าสองหกสี่ นะครับมาครบสองตัวล่างก็จะเป็นสี่หกแปดเก้าศูนย์สองสาม ถ้าเป็นสองตัวล่างนะครับ มาครบสองตัวล่างนะครับตัวนี้ ตัวที่ติดนะครับก็จะมีห้านะครับ มีหนึ่งมีสี่ ก็ติดไปที่เลขสี่นะครับแล้วก็แปด เก้า สี่แปดเก้าจะเหลืออยู่สี่ตัวนะครับหกศูนย์สองสาม นะครับตัวที่เหลือนะครับ หก ศูนย์สองสามเหลือสี่ตัวนะครับ นะครับเนาะ นี่ก็คือตัวที่ไม่ติดนะครับ สำหรับในสองตัวล่างนะครับเนาะเอาอันนี้ก็จะเป็นเลขดับนะครับดับสองตัวล่างเนาะเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปเลยสวัสดีครับ